หวานใจน้องเมย์หน้าตาดีมากๆค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่หลายท่านรู้จักกันอย่างดีแล้วค่ะ แล้วก็อย่างน้องเมย์เองเนี่ยนะคะเป็นแชมป์ในระดับเส้นทางแบดมินตันโอลิมปิกเกม 2020 ได้กำลังใจชั้นดีจากนภิษตั้งก่อพาณิชย์ค่ะ ซึ่งสนามมุซาชิโนะฟอเรสต์พลาซ่ากรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ประเภทหญิงเดี่ยวรอบ 8 คนน้องเมย์เองนั้นก็เป็นมือ 6 ของโลกชาวไทยเอง มือ 5 ของรายการแพ้ไปให้กับไต้จืออิง จากมือ 1 โลกจากไชนีสไทเปหรือไต้หวัน มือ 2 ของรายการ 1-2 เกม แล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายค่ะ วันนี้ทางทีมงานเองไม่พลาดนะคะ จะพาทุกท่านนั้นไปชมค่ะ เป็นแฟนหนุ่มของน้องเมย์ซึ่งต้องบอกเลยว่าหน้าตาดีมากๆ เป็นยังไงมาชมกันค่ะ